สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง Nun Wadee Channel สำหรับคลิปนี้นุ่นมีรถเก๋งอีโคคาร์เป็นรถเก๋งแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ แบรนด์หลักมารีวิวให้ชมสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาหรือว่าตามหา Honda Brio อยู่นะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยสำหรับคลิปนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนุ่นรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองไปเดี๋ยวนุ่นจะพาเดินดูรอบตัวรถกันก่อนเลยสำหรับตัวรถที่นุ่นนำมารีวิวให้ชมในคลิปนี้นะคะ เป็น Honda Brio นะคะ ห้า ประตู รุ่น หนึ่งจุดสอง ตัว V ปี สองพันสิบเจ็ด ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กว่าโล สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจแคปหมายเลขทะเบียนติดต่อนุ่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะคะ มาเรามาเริ่มดูกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยสำหรับตัวรถคันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด กระจังหน้าจะเป็นเมทัลลิกสีดำแบบนี้เลยนะคะ หนาๆมาพร้อมกับโลโก้แบรนด์ Honda อยู่ตรงกลาง ตัว Honda เองนะคะ เป็นแบรนด์หลักแบรนด์แข็งโครงสร้างบอดี้ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็ทนทาน สำหรับหมายเลขทะเบียนกไก่ทอทงหกหนึ่งสองศูนย์จังหวัดฉะเชิงเทราอันนี้เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลย ถัดมาในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้าได้เป็นแบบ multi reflector มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในชุดโคมไฟนะคะ ชุดโคมไฟยังใสใหม่วิ้งอยู่เลยนะคะ ถือว่าเจ้าของคนเก่าเนี่ยดูแลรถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันสำหรับล้อนะคะของตัวรถคันนี้เนี่ยจะได้เป็นล้ออลลอยนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นล้อแม็กสี่รูของแท้จาก Honda เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะของแท้ที่มาจากโรงงานเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทานรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยส่วนตัวยางนะคะมาพร้อมกับยางแม็กซิสทั้งสี่เส้นนะคะ เป็นยางสัปดาห์ที่ สามสิบเก้า ปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับตัวยางนะคะยังใช้งานได้อยู่นะคะ เพื่อความสบายใจใช้ไปอีกหนึ่งปีค่อยเปลี่ยนยังได้เลยนะคะ รายละเอียดตัวซุ้มล้อนะคะน็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ที่ด้านแก้มก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวติดมาที่ด้านแก้มของตัวรถทั้งสองข้างเลยถัดมาที่กระจกมองข้างตัวนี้พับหูกระจกด้วยมือ แต่ว่าการปรับกระจกอันนี้จะเป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ ซึ่งจะมีปุ่มควบคุมอยู่ภายในตัวรถ ตัวนี้มาพร้อมกับฝาครอบนะคะ ที่เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถ สำหรับตัวรถคันนี้มีการติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันเลยนะคะ ขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดี ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ ไม่บดบังวิสัยทัศน์การมองเห็นอย่างแน่นอน สำหรับตัวกระจกนะคะยังเป็นของแท้จากโรงงานอยู่เลยนะคะมีสัญลักษณ์ Honda แบบนี้สำหรับกระจกทุกบานซึ่งเป็นตัวยืนยันว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงานไม่เคยแตกและไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนมือเปิดประตูด้านนอกได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ทั้งสี่บานอ่ะเรามาดูภาพรวมด้านข้างกันสำหรับภาพรวมด้านข้างนะคะเห็นไหมคะว่าคมสันเหลี่ยมด้านข้างอยู่ครบสีของตัวรถสีเดิมเสมอกันทั้งคันตัวรถไม่มีการตัดต่อนะคะสีของตัวรถไม่มีการกลับสีนะคะเป็นสีที่จดทะเบียนลงเล่มตั้งแต่ออกจากศูนย์ป้ายแดงเลย สำหรับเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วนไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเชื้อเพลิงที่ใช้จะเป็นน้ำมันเบนซินไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้ารองรับ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า ด้วยนะคะมาต่อกันที่ด้านท้ายนะคะด้านท้ายเนี่ยมีการติดตั้งในส่วนของสปอยเลอร์ด้านท้ายแล้วก็จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามกระจกบานด้านท้ายมีการติดตั้งฟิล์มติดตั้งตัวไล่ฝ้านะคะแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายก็คือใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะสำหรับไฟด้านท้ายนี่จะเป็นในลักษณะของทรงกลมนะคะแล้วก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี มีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวและไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันมีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายจะเป็นรุ่นของเขานะคะนั่นก็คือ Brio คิ้วฝากระโปรงด้านท้ายทำมาจากวัสดุโครเมียมและเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นั่นก็คือเครื่องยนต์ iVTEC นั่นเองนะคะขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี อ่ะเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของประตูด้านหลังนะคะสามารถใช้กุญแจเปิดจากด้านท้ายได้เลยนะคะนี่อ่ะแล้วเราก็ทำการเปิดขึ้นมานะคะอันนี้จะเป็นรถเก๋งแฮชแบ็กห้าประตูนะคะขนาดเล็กนะคะพื้นที่ภายในของเขาก็ค่อนข้างจำกัดนะคะอันนี้จะเป็นช่องสำหรับเก็บสัมภาระแต่ถ้าช่องไม่พอนะคะสามารถพับเบาะห้องผู้โดยสารนะคะเอนนอนไปด้านหน้าได้เลยจะทำให้มีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้มากกว่าเดิมด้วยนะคะมาเรามาดูในส่วนของตัวด้านล่างกันด้านล่างเปิดมาก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือนะคะส่วนแม่แรงจะอยู่ใต้เบาะนั่นเองเห็นไหมคะโครงสร้างต่างๆที่มาจากโรงงานเนี่ยเม็ดอาร์ตของเขาทั้งหมดนะคะอยู่ครบเลยนะคะทั้งสองข้างไม่ต้องห่วงเรื่องชนหนักจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะเห็นไหมคะว่าสีเดิมนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเม็ดอาร์ตทุกจุดต่างๆที่ประตูด้านหลังนะคะอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะเห็นไหมพวกนี้เป็นโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานนะคะขอบยางไม่มีรอยฉีกค่ะอันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะทุกอย่างเดิมแท้โรงงานขนาดนี้ก็แปลว่าด้านท้ายเนี่ยไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยโดนชนและที่สำคัญไม่เคยผ่านการทำสีมาอย่างแน่นอนป่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะอ่ะมาต่อกันที่แผงประตูก่อนเลยแผงประตูเขาจะเป็นโทนสีดำมือเปิดประตูด้านในจะเป็นเมทัลลิกสีเทานะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างเป็นแบบระบบไฟฟ้าตัวล็อกกระจกแล้วก็กระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยแต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นะคะ มาต่อกันที่ภายในตัวนี้เนี่ยภายในเขาจะเป็นแบบโทนสีดำเลยนะคะได้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด ควบคุมจากตัวพวงมาลัยได้เลย แล้วก็มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเอง สำหรับตัวรถคันนี้นะคะเป็นรถ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก กิโล อันนี้เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะ ถือว่าเลขไมล์ค่อนข้างน้อยเลยนะคะมาคอนโซลกลางของเขาเนี่ยจะเป็นในส่วนเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องเสียงเดิมแท้จากโรงงาน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ฟัง ซี ดี วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ ใช้งานได้เป็นปกติ ระบบแอร์นะคะ เป็นแบบออโต้ปรับได้อัตโนมัติ แต่ว่าถ้าไม่ทันใจอันนี้คุณลูกค้าสามารถปรับได้ตามใจชอบด้วยนะคะ ต่อมาในส่วนของตัวเกียร์เนี่ยจะได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ ขับได้ค่อนข้างกระชับมือนะ รถเล็กๆ หาที่จอดรถได้ค่อนข้างง่ายเนาะ ต่อมาในส่วนของตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เบาะเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ซึ่งเบาะตัวนี้นะคะ การออกแบบเบาะของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะรับกับสรีระของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย และที่สำคัญตัวเบาะผ้านะคะ ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยอ่ะนุ่นดึงให้ดูในส่วนของขอบยางประตูนะคะ เห็นไหมเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบโครงสร้างเดิมๆ ตัวรถไม่ได้มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยเนาะเนี่ยรีวิวกันให้เห็นชัดๆไปเลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ย โครงสร้างเดิม ตัวรถไม่มีการเปลี่ยนสีไม่มีการกลับสีนะคะ โครงสร้างจากโรงงานโอ้โหนุ่นบอกเลยนะ สวยกิบเลยคันนี้มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกันนะคะ มีสายเบลต์ให้สามเส้นรองรับผู้โดยสารสามท่านนะคะ นี่ดูระยะห่างของเขานะคะ ถือว่าเป็นรถที่พื้นที่ภายในจำกัด แต่ว่าบอกเลยนะ ทุกอย่างการออกแบบของเขาค่อนข้างลงตัวนะคะ นี่ขอบยางตรงนี้นะคะ ก็ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะนี่ อันนี้นุ่นเปิดให้ดูในส่วนเม็ดอาร์ตตรงนี้เห็นไหมคะเม็ดอาร์ตตรงนี้นะคะ อยู่ครบกลมๆครบทุกจุดนะคะ โครงสร้างเดิมๆ ตัวรถไม่มีการตัดต่อ อันนี้เรารับประกันเลยนะคะ สบายใจได้ สุดท้ายแล้วที่นุ่นจะพาไปดูเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ ไอ วี เทค ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ Eco Car ประหยัดน้ำมันนะคะ ตัวรถเนี่ยค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆ แห้งสนิท ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใด ตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ น็อตฝากระโปรงสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ น็อตแก้ม เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้ค สภาพดีสมบูรณ์นะคะ มาจนถึงในส่วนของตัวคานด้านหน้านะคะ เดิมๆตรงๆ น็อตเดิม ไม่มีรอยขยับ เม็ดอาร์ตที่คานด้านหน้าอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของเม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คฝั่งด้านขวานะคะ สภาพดีสมบูรณ์ น็อตแก้มฝั่งด้านขวาและน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ แผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรง น็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์ที่มาจากโรงงานนะคะ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์สี สาม จุดอยู่ครบเลยนะคะ อันนี้เราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ สีบรอนซ์เงินที่นุ่นนำมารีวิวให้ชมกับ Honda Brio หนึ่งจุดสอง ตัว V ปี สองพันสิบเจ็ด ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อนุ่นได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ ดูจบแล้วนุ่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ